สวัสดีครับ มาพบกับช่องทองหยอดพาแซ่บครับ มากินบักม่วงนำกันครับมื้อนี้มื้อนี้พามากินบักม่วงน้อยนะครับ บักม่วงน้อยบ้านเฮานี่สิบ่ายข้าวผู้ใดบ่เคยกินก็มาเบิ่งเด้อครับ วิธีการกินนี่บักม่วงน้อยทางบ้านนี่เขาสิเอาหัวออกก่อนนี่นะครับ เอาหัวออกก่อนสิบ่ายข้าวนี่ครับ ดึงออกมันเสียจะเป็นม้วนๆเลยครับโอ้โหเนื้อนี่เอาออกโอ้โหเนื้อเนื้อสิเอาออกไว้ก่อนครับเนื้อส่วนเนื้อมันสิติดนี่ให้ก็ติดน้ำเปลือกนั่นหลายครับ ต้องนี่ครับกระติบข้าวข้าวเหนียวมะม่วงครับสิเอาปั้นพอดีพองามนี่ครับ ปั้นนะปั้นยันหลายก็มันสิเต็มสิเอานี่ครับไปเลย นิ้วครับนิ้วโป้เนี่ยกดเข้าไปครับ กดจิ้มลงไปอืมจิ้มลงไปมันก็สิอือหือเนี่ยดันลงไปดันลงไปจังซี่ใครเคยกินนะครับ แบบนี้นี่ดันลงไปนิ้วโป้เนี่ยดันลงไป ดันลงไป บีบนี่มันก็สิเข้ากันกับกับเนื้อบักม่วงอยู่ข้างในแซ่บนะครับนี่แบบนี้ วิธีกินแบบนี้นี่อืมอืมหอมนะครับเนื้อเหลืองๆแบบอืมอืมหอมหวานส่วนแกมมันก็สิเอามาแห้นเลยอืมอืมกินบักม่วงน้อยบ้านหอมหวานแซ่บครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ